บ้านหลังนึงไม่ได้เลี้ยงเด็กเพียงแค่1หรือ2คน หลังนึงเนี่ยเลี้ยงดูเด็กประมาณ10คนเลย เด็กเหล่านี้ที่เขามาสู่ครอบครัวโสสะเนี่ยเด็กๆก็จะมีบ้าน มีอาหารกิน เสื้อผ้า แล้วก็มีการศึกษาคละเพศคละวัยให้เติบโตขึ้นมาในครอบครัวของเขาที่เราเรียกว่าครอบครัวโสสะ1ครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นการมอบโอกาสให้กับคนคนหนึ่งซึ่งจุดประสงค์สำคัญของการเลี้ยงดูในครอบครัวโสสะคือทำยังไงก็ได้ให้เขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้ เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพแล้วก็มีคุณธรรมของสังคมเราอะค่ะ และที่สำคัญเขาต้องอยู่ร่วมกับสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะ บนพื้นฐานของการเลี้ยงดูของเราเนี่ยเราอยู่บนความพอเพียง ถ้าเรามองไปที่ท่านมีอยู่ ท่านไม่ต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ก็ได้อะค่ะ แต่ว่าท่านทำที่ท่านได้ทุ่มเทให้ความเสียสละทุกอย่างเลย ช่วยเหลือให้คนไทยทุกๆคน ให้เรามีชีวิตที่มีความสุขกินดีอยู่ดี